ครับมื้อนี้มานำเสนอการทำคอกวัวให้แห้งนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ มาเบิ่งกันว่ามีหยังแหน่นะครับ อันดับแรกก็คือปูนขาวครับ ผมเอามาใส่คอกนะครับ ปูนขาวธรรมดาบ้านเฮานี่แหละครับ เพื่อให้ คอกได้ แห้งนะครับ แล้วก็ไวรัสพวกเชื้อราก็จะได้บ่ บ่ขึ้นนะครับ ก็แล้วแต่ประมาณครับ ฉีดโรยให้มันทั่ว นะครับ อันนี้ผมซื้อมาสอบละทุกมื้อนี่แปดสิบบาท นะครับ ปริมาณก็ แล้วแต่เหมาะสมนะครับ อยู่คอกเฮา นะครับ ส่วนนี้ผมก็สิค่อยๆใส่นะครับ บ่มีผลต่องัวนะครับงัวก็ สิได้คอกแห้งขึ้นนะครับ ตัวนี้ นะครับ เอาไปโรยกันเลยครับ กะโรยนะครับ พื้นที่ที่เป็นขี้งัวที่มันชื้นนะครับ เพราะว่าพวกปูนขาวมันสิดูดซับ ความชื้นครับ แล้วก็ป้องกันไวรัสป้องกันเชื้อราที่จะเกิดสำหรับงัวเฮา นะครับ ก็โรยให้ทั่วนะครับ แต่ก็อย่าถืกงัวหลาย นะครับโรย มันก็สิ แห้งนะครับ อันดับแรกก็คือตัวนี้นะครับ ป้องกันโรคลัมปีสกินไปด้วย นะครับ ครับโรยให้เบิดนะครับโรยพื้นที่ที่มันชื้นหรือว่าพื้นที่ที่มันแฉะ นะครับ พื้นที่ที่มันเสี่ยงต่อมีพวก อ่า แมงพวกหนอนพวกหยังไปไข่ใส่นะครับเราก็ต้อง เอาใส่นะครับ พื้นที่ที่ นี่ครับในการใส่เราก็ โรยประมาณนี้ครับบ่ต้องหลายนะครับ เราก็อาศัยโรยบ่อยๆเอาครับ อันดับที่สองก็คือ แกลบนะครับ ช่วงนี้แกลบหายากก็ ก็ใส่ปูนขาวไปนำใส่แกลบไปนำนะครับ อันนี้ก็ วิธีเฮ็ดให้คอกแห้งนะครับ หวังว่าจะช่วย อ่า ชาวเลี้ยงวัวของเราได้ บ่น้อยก็หลายนะครับ อันนี้ก็ มาบอกมากล่าวสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณครับ